สบายดีทุกคนมาเลาะเบิงปลายามแหลงาม,มาเลาะเบิงบอนสิใสตรงเอาปลาแก้วนี่ภาพธรรมชาติยามแหลงงามๆเซละนองแกงล่นตลุดลงเฮ้ยสลดัดอลีพอนาะไ,ไปลิบๆเป็ปลูตตลุดลงค่อยๆให้ลุ่ลไมน นี่ค่อยๆค่อยๆโอ้บรรยากาศยงียลงพูนพูนพูนกิ้งมาเร้วกิ้งมาเร็วเห็นละกิ้งกี้เหินนะพูนกิ้งีเหินผู้เดียวมันพูนพูนพูนนั่นดินั่นดิพี่มาพี่มาพี่หั่นกิ้งจะเห็นแล้วกิ้งเออเห็นแหละเออ ทันี้ทนี้เสีสงวนทางนี้มาพี่เห็นแล้วไปเออนี่บ่นี่นี่มันบ่อนี่ยุ่มยักยุยกนี้นี่นี่นี่แป้นเืคอนๆนี่เฮ้ยโตรงได้撒มันกี้เวด้ขึ้นไ้ขึ้นใหม่ละเขาขึ้นแงงได้ะอ่าเดีป่าบอนพูดป่าบอนปาป่าบอนยุ่มยักยุ่มยัเทียตเด้อเทียเด้อ นี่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 ฮากำลังมาหละเบึงบอลใส่ตงโมแลงเอาปลาแก้วปลาแก้วยุ่เหรอแน่เซอร์นี่ยูนี่บ่ตัวนี้กับตัวเอยู่้เราตัวเขาเซอร์ตอนตะกอนอ่านั่นน่ะปัานั่นเม่นบ่นะม่นบ่นอะม่นนะเนะนะนอะม่นบ่เนอะเนอะเนอะเน ไฟเดาไปเนาะนั่ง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 ื้อขนาดเลยนี่งน้อขนาดเลยนี่งนันั่น่งนั่นั่งนั่งั่งนงนันนั่ัางบายบนนั่งนับงนั่นนั่งนงนั่งนนันังนั่หนันั่งนไปนี่งนั่งั่งนั่นั่งนั่งน่น้องังั คักลมุมนี้ค่กคักมุมนี้ทิมันไป้นนงคิงนะม่อกี้เอาคิงนะเชือขาดบ่บิดะบิดได้บ่มืนเค็งนี่โอ้ยอน,ออนะนาเซอร์ก็บมอแหลกเขาเซอร์ เบิ่งความคิดือ้อนีน่คิด<ง>ื้ออะไเมนบอนี่ไปไหนไตหอนไตแหงใอย่บเนี้เอาไปใช่ม,นะมาพี่มาพี่พี่นี่อาชับจ้าเนี่ยอาไตหบุบไตหุบเนี้ยนี่ชับจ้าเนี้ยฮึฮึ ฮัดิปลาบอนโอ้ปาบอนปลบอลเห็นแล้ว like, พาาบอนลายลายลายโกๆกมันมันมลงนี่ปลาแก้วจากห้าสิบโลนี่กะโอ้ดีใจหนูนี่หนูเอองูงมาบังพี่มาบงพี่เฮ้ยหนูหนูบังน้อาะออฮย่าย่านั่ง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 เฮ้ยนั่งนั่งนั่งโอ้ยสีทั้งสีังเหี่ยๆนั่งบังง นนนนน